ผลงานตอนนี้นะครับ ไม่รู้เห็นหรือเปล่าแปดโมงสิบสองนาทีนะครับ ก็ คัน เอส เอ็น เอส Amazon Go งัดไปแล้วทั้งหมด หยุด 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 แม่งลงไปอีกแล้ว โอ้ยแม่งหาอะไรก็ไม่รู้
สวัสดีแล้วก็อรุณสวัสดิ์คุณผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ นี้เราก็อยู่กันที่ ไหนไม่รู้นะครับ นี่ ข้างทางนั่นแหละนะครับ ก็จะมาหาตกปลาช่อนนาน้ำท่วมกัน วันนี้ตั้งใจมาตีปลาช่อนอย่างเดียวชโดไม่ได้เล่นนะเพราะวันนี้ก็เลยเอาชุด แปดสิบเจ็ด มานะครับคัน เอส เอ็น เอส Amazon Go นะครับเวทแปดสิบเจ็ด คันนี้ทนแล้วก็เหนียวมากใช้มาหลายปีแล้วนะครับไม่พังสักทีนะโอเคเดี๋ยวเราไปลุยกันดีกว่าไป เช้าแบบนี้ก็อื่นๆเหมือนกันนะยังแบบไม่ตื่นเลย ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าผลงานวันนี้จะเป็นยังไงก็คาดหวังไว้สัก สี่ห้า ตัวก็พอแล้ววันนี้ก็กลับ พอได้แก้เหงานะครับ ว้า เบาๆเบาๆ หมายแตกเลย อะไรวะ ยามาเยอะ เหี้ยติดติดทุกอย่างยกเว้นปลา เหี้ยบล็อกวัดขึ้นมาเลย นะครับคุณผู้ชม อุ้ย เปิดหัวก่อนแต้มแรกครับผม แวะตีก่อนนะครับน้ำน้อยๆปลาช่อนป๊อกมาแล้วหนึ่งแต้มโอ้โหยังสลืมสลืออยู่เลยขับรถมาไกลนะฮะโอเคเดี๋ยวไปชมกันต่อไป เหยื่อไม่ถึงหญ้าเว้ยตีไม่ได้ เออเหยื่อไม่ถึงน้ำ เรียบร้อยครับผมมาอีกหนึ่งแต้ม โอ้โหทีเด็ดทีเด็ดทีเด็ด ตอนนี้น้ำมันท่วมตรงนี้นะครับแล้วเหมือนกับปลามันจะรอข้ามรอข้ามมานานเนี่ย โอเคน่าจะแจ่มนะ มาอีกแต้มครับผมกับอุปกรณ์คัน เอส เอ็น เอส Amazon Go นะครับตัวนี้เวทแปดสิบเจ็ดนะครับวันนี้เล่นปลาช่อนนาก็เลยไม่ได้เอา เอส เอ็น เอส Amazon บี ซี มานะครับ พอคันนั้นมันสิบยี่สิบนะครับนี่ สุดยอด ลุยป่าเลยครับผม โดนอีกแล้วครับผม กัดอยู่หลายทีเลยนะครับแต่มันคนละตัวนะมันอยู่ใกล้กันอ่ะอีกตัวหนึ่งไล่มาปรื๊ดอีกตัวหนึ่งมาข้างนี่ตัวเนี้ยมาข้างเรียบร้อยเลย อีกหนึ่งแต้มครับผมกับคัน เอส เอ็น เอส Amazon Go นะฮะคันนี้โคตรหมานะครับและใช้โคตรนานแล้วก็โคตรเหนียวเลยนะครับ โหสุดยอด อันนี้ปลาช่อนนาก็เลยเอาคันแปดสิบเจ็ดมานะฮะ โอเค สามแต้มแล้ว ช่องมหัศจรรย์ นั่นนั่น ช่องมหัศจรรย์ ช่องมหัศจรรย์ โอ้โหอย่างโหดครับผม แม่งพุ่งออกมากัดแบบอือหือ ผมก็ดึงแม่งขึ้นมาเลยกลัวแบบมันจะหลุดนะมันตัวเล็กจัดอะเวลาวัดปุ๊บมันชอบหลุดนะ ก็เลยแบบสับทีเดียวให้มันขึ้นมาบนฝั่งเลยเรียบร้อยมาอีกหนึ่งแต้มครับผมถลอยถลอยถลายเข้าใต้ท้องรถเลย ปลามันอยู่ในเนี้ยดังบึ้บึ้บึ้ เอาไม่ได้ มา แม่งจะมีปลาอยู่ร่องเดียวนี่บอกว่ายไปว่ายมา เอาอีกมาดิ มาอีก อุ๊ แม่งกัดใช่ไหมแต่ตัวนี้กระชากเลย ไม่ได้ไล่มากัดเหมือนทุกตัวนะตัวนี้กัดดูดไปเลยอะ แม่งกระชากไปเลย จบเลยแต้มที่ห้าแล้ว แน่นอนจริงๆวะไม่นามีตัวในนามีตัวว่าฝนลงเม็ดวะเฮ้ย ฝนลงเม็ดแต่ทุกคน ผมตกปลาทีไรฝนตกทุกทีเลยวะ ตกอาทิตย์ละครั้งเองนะ ทั้งคนทั้งฝนนะเจ็ดโด หายไปเลย โอ้โห โอ้โห มาหยุดผมมาหยุดเหยื่อตรงก่อนจะขึ้นฝั่งนะครับหยุดแบบค้างเลยแม่งกัดเลยอ่ะ แม่งแม่งมีตัว <laughs> เนี่ยมีตัวอยู่ในซุ้มเนี่ย ใสสวยขึ้นมาหน่อยนะครับผม เรียบร้อย เช้าเช้าหน้าตายังอื่นๆอยู่เลยโดนแล้วห้าแต้มสุดยอดครับผมกับคัน เอส เอ็น เอส Amazon Go Weight แปดสิบเจ็ดชื่อนี้การันตีของดีแน่นอนครับผม สวย ไม้นี้ต้องมีตัว ผมบอกเลยไม้นี้ต้องมีตัว ไม่มีเหรอเฮ้ยอย่าเพิ่งยังตัวมันอยู่ข้างหน้าเรานี่แหละใกล้ๆนี่แหละ จังหวะนี้แหละ <laughs> ไม่มีตัวเฮ้ย แต่วะ ทำไมเว้ย อืม <laughs> บินเลย โอ้โหสายพันปลายไกด์พันยังไงวะเนี่ย โอ้โหพันเยอะด้วยแม่งพันยังไงวะนี่ปลาอยู่ไหมนี่ เอาลากมาก่อนเอออยู่เว้ย อะไรวะ โอ้โหมันตัวเล็กจัดพันแล้วก็เอ้ยวัดแล้วสายก็กระเด็นมาพันนะครับ สองไม้เรียบร้อยครับผมมาอีกหนึ่งแต้มครับช่อนปอก
อ่าเรียบร้อย
ครับผม <laughs> ตัวเล็ก
ตัวขนาดนี้ถ้าตัวมันก็ใหญ่แล้วปลา
ครับผม นี่เรียบร้อยครับผมอีกหนึ่งแต้มสี่ห้าตัวแล้วครับ
ตัวใหญ่ไหม
ตัวประมาณนี้แหละครับ <laughs> ตัวไม่ใหญ่ครับ
ไอ้มึงกินเสียไปตกกับเลือดผมก็ไปตกชายคอผมกินเหล้าขาวผมก็เหล้าขาวขวด
<laughs>
ตกไปเรื่อยกินไปเรื่อยที่ก็เมาปลาแดงไปเรื่อยไม่เอาขึ้นมันก็มี
ปล่อยมันลืมไปแล้วเมื่อกี้นี้ตีใหม่ นะแม่งกลับมาอีก มันจะขึ้นน้ำเนี่ยจะข้ามไปฝั่งเนี้ย คอยดู ถ้าฝนตกผมว่ารอจับได้เลยอะตัวเนี้ยเดี๋ยวแม่งวิ่งขึ้นมาแน่นั่นนั่นกัดแล้วนะ เฮ้ยป๊อกเนี่ยแต่ปานไม่ใหญ่ ผมว่ามันต้องมีตัวใหญ่แน่แม่งโดนแน่ตัวใหญ่เนี่ย แล้วแม่งกัดมีแต่อยู่ใกล้ๆเนี่ยนะ ไอ้หนุ่ยร่องนู้นก็ไม่กัดไม่มีตัวนะครับ เอ้ยตีขึ้นไปทำไมต้นมะม่วงอะเอาอีกพันอีกมีปลาจิบแล้วมาละปลาอะไรวะ อุ้ยกัดไม่ กัดไม่โดนหรือ เรียบร้อยมาอีกหนึ่งตัว นะครับผม ใสสวยซะด้วยตัวนี้เต็มปากบุกเลยเอาแม่งมากัดใกล้ๆเหมือนเดิมเลยครับผม ขัน เอส เอ็น เอส Amazon Go แล้วงัดขึ้นมา แบบ ธรรมชาติเต็มปากโอ้ อะไรวะ แม่งเอ้ยทำไมวันนี้มันกัดดีขนาดนี้แม่งช่องเดียวปลาห้าหกตัวแล้ว เออเดี๋ยวปลาแม่งจะรอขึ้นน้ำอ่ะ ปลามันรอข้ามอ่ะ เมื่อกี้ฝนลงเม็ดนะผมคิดว่าแม่งแม่งแบบมาเตรียมอ่ะ ธรรมชาติของมันนะครับเรามันแบบเออรู้ว่าฝนจะตกฝนอะไรอ่ะนะ แม่งเตรียมจะข้ามอ่ะข้ามฝั่งอ่ะแต่แม่งเจอคน คนเลวก่อน เออมันใช้พลังงานเพื่อข้ามฝั่งนะครับมันก็อยากเห็นเหยื่ออะไรแบบเออไปกินก่อนเอาพลังงานก่อนนะ ก็จะได้บืนข้ามฝั่งได้ อ่าได้ตีฝั่งนี้ให้ลืมเหมือนเดิมค่อยกลับมาตีมัน แม่งกัดดีเฉยวันนี้ ไม่ต้องไปไหนละมั้ง อืมกัด อืมกัดกัดเรียบร้อย หันมาในนาก็โดนหันมาในนาก็โดนครับผมอีกหนึ่งแต้มโอ้ยกี่แต้มแล้วเนี่ยเจ็ดแล้วมั้ง หรือหกวะจำไม่ได้นะ เต็มปากเหมือนเดิม ทีทำไมวันนี้ปลามเยอะจังวะ ปลาช่อนขึ้นจิบอีกแล้ว นี่สุดยอดเก็บไปก่อน มาตีทีนี้ต่อเมื่อกี้ปลาจิบแถวนี้โอ้ตอนแรกว่าจะขี่เข้าไปในเลาะหาปลาเนี่ยวันนี้ไม่ได้ไปแล้วมั้ง ครึ่งวันนะเว้ยวันเนี้ยครึ่งวันพอแล้วครึ่งวันกัดแบบนี้ทั้งวันนะ ขู่ทำปลาไม่ไหวแน่ ลืมยัง ลืมแล้วมั้งลืมแล้วมั้งปลาแม่งจิบเยอะว่ะแต่แม่งตัวเล็กไม่รู้ปลาอะไร มีลูกปลาเนี่ยปลาช่อนปลาเล็กก็จะรอข้ามปลาช่อนก็จะรอกินนะเอาประมาณเนี้ย ตรงเนี้ยแม่งไซส์สวยว่ะสองตัวแล้ว เนี่ยมันเป็นซุ้มอย่างเงี้ยปลามันก็วิ่งเข้าวิ่งออกนะครับ ผมบอกหมายเลยเนี่ยชี้เป้าเลย อันนั้น กัดไม่โดนแม่งตามมาถึงนี่โอ้โหจะโดนอีกแล้วคุณผู้ชมจะโดนอีกแล้วกัดไม่โดนเฉยๆคิดจะเปิดกล้องไหมวันนี้เนี่ยโอ้โหแม่งวนออกแล้วเห็นเลยเห็นเลยแบบนูนมาแล้วพอถึง ฝั่งมันยังไม่กัดนะยกเหยื่อขึ้นก็ยังไม่กัดนะ แม่งเห็นหัวเลยว่าแบบเห็นหัวน้ำนะไม่ใช่หัวปลานะแบบวนออกเลย เนี่ยแม่งวนกลับมากัดอีกอะ เป็นไงเรียบร้อยครับผมจริงด้วยครับผมนี่มาอีกหนึ่งแต้มครับผม ปลาช่อนนานะครับ เป็นไงครับคุณผู้ชมหมายข้างทางก็เป็นแบบ น้ำท่วมประมาณนี้นะครับ สุดยอดสุดยอดว่ะ โอ้โหนี่มันอยู่ตรงนี้ปลาฝูงลูกปลาเต็มเลยเนี่ยมันรอกินแต่ลูกปลานี่แหละมาขยับให้มันกัด เนี่ยเดี๋ยวลากผ่านตรงนี้นะ รอดูดิมันจะยังจะอยู่ไหมอยู่รอกัดไหมกัดลูกปลาเหรอมากัดจะปลอมสิแอกโอ้โหขึ้นต้นไม้ไปแล้วไงวัดยังไงก็ได้อย่าให้โดนต้นไม้มากัดก่อน มาก่อนไม่เอาละหรือไม่อยู่แล้ว แหมไม่แน่จริงอยู่ว่ะ ตุ๊บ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  อู้กัดไม่โดน มองไม่เห็นมันกัดในป่าหญ้าเนาะ สับไว้ก่อน โดนอีกตัวครับผมโหยตัวเล็กตลอดเลยมาอีกหนึ่งแต้มครับนี่ก็ได้เป้าแล้วเดี๋ยวเราก็พักกินข้าวกินยากันก่อนนะครับ คุณผู้ชมคุณผู้ชมคุณผู้ชมอาจจะสงสัยกินยาอะไรนะครับคือผมมันก็ไม่สบายนะปวดแขนนะครับงัดปลาอาทิตย์ที่แล้วปวดแขนยังไม่หายเลยนะไปหาหมอมาก็กล้ามเนื้ออักเสบนะครับ <laughs> ล้อเล่นนะครับเหมือนกล้ามเนื้ออักเสบกล้ามเนื้อ หดยืดอักเสบอะไรทุกอย่างนะครับที่ใบรับรองแพทย์เขียนมานะครับก็ยังไม่หายดีเลย เดี๋ยวกินข้าวกันก่อน แล้วก็กินยา นะครับ จริงๆแม่ได้แต้มได้ได้แบบพอใจแล้ววันนี้นะครับแต่ว่าไซส์ยังไม่ใหญ่ โอเคกินข้าวก่อนครับผม ปลาแม่งอยู่แถวนี้อ่ะ ปลามันกัดลูกปลาอยู่แนวนี้เราก็เดินมาตีเลยนะครับเสิร์ฟถึงที่ ดูว่าจะโดนหรือเปล่าขยับก่อนนี่เออเนี่ย เลาะปลามันเลย ลูกปลามันอยู่ตรงนี้เพียบเลยอะ แล้วปลาก็ขึ้นนั่นไงไม้เดียวโดนเลยบอกแล้วปลามันกัดลูกปลาอยู่ตรงนี้ต้องเดินมาตี เรียบร้อยครับผมไม้เดียวเลยเป็นไงฮะนี่การอ่านหมายนะครับมันสำคัญมากๆนะครับสำหรับการตกปลานะ เรายืนตีอยู่ตรงนี้นะครับทำให้ตีแนวนี้ไม่ได้นะปลามันปลามันจะเนี่ยหลบอยู่ตรงนี้นะครับเราตีไปถึงจะลากผ่านตรงนี้โอกาสที่จะโดนมันก็น้อยนะครับ ผมก็เลยขยับตีตรงนู้นนะครับแล้วก็ตีลากมาหมายเดียวนะครับเรียบร้อยเลยโดนมาอีกหนึ่งแต้ม ก็สุดยอด แม่งลงไปอีกแล้ว โอ้ย เย้ยหมื่นชิบหาย โอ้แน่นอนจริงๆอุตส่าห์เงียบไม่คุยกับมันแล้วนะ แม่ง โอ้ย เฮ้ย แม่งหาอะไรก็ไม่รู้ หยุด หยุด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  หยุด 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 บอกให้หยุด หยุด ตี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  ตี ผลงานตอนนี้นะครับไม่รู้เห็นหรือเปล่า แปดโมงสิบสองนาทีนะครับ ก็ คัน เอส เอ็น เอส Amazon Go งัดไปแล้วทั้งหมด นับก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าแล้ว หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ไหนล่ะ สิบสิบเอ็ดแต้ม อุ้ยเหี้ย โอ้ย สิบเอ็ดแต้มนะครับสำหรับแปดโมงของวันนี้นะคุณผู้ชม กับคัน เอส เอ็น เอส Amazon Go นะครับเวทแปดสิบเจ็ดนะครับวันนี้เอามาเล่นงานปลาช่อนก็สมใจนะครับปลาช่อนแป๊บเดียวนะครับสิบเอ็ดแต้ม สุดยอดจริงๆนะครับผมสักประมาณ ชั่วโมงกว่านะ โอเคเรียบร้อยครับผม <laughs> ตอนนี้โอ้ยตอนนี้หมามาปวดแล้วน่าจะ ไม่ได้ครับวิ่งลงน้ำอย่างเดียวเลยปลาตื่นหมดแล้วโอเค จบเกมสำหรับวันนี้นะครับยังไงก็ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับกับคัน เอส เอ็น เอส Amazon Go แล้วก็สำหรับ Fishing Story นะครับเดี๋ยวไว้พบกันโอกาสหน้าสวัสดีครับ